ยายธรสิมาบอกวิธีเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดบ่ให้น้องปูนามาใกล้ข้าวของเฮา ยายธรแฮ่งดำนาเนาะ ปูนาก็แฮ่งหลายพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดซะดอก สูตรนี้ FC บอกต่อมาคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือเอาแฟบค่ะพี่น้อง แฟบยี่ห้อใดก็ได้เด้อ เอามาเทใส่ขวดโค้กประมาณส่ำยายธรเทให้เบิ่งล่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำเปล่านี่ค่ะ น้ำล้าๆ ของเรานี่ค่ะพี่น้อง เทลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดฝา เขย่าให้แฟบมันละลาย เขย่าให้แฟบมันละลายค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่อันนั้นละเด้อ อันนั้นแหละถ้าเป็นชาวนาจะรู้จักดี ยายธรเว้าสุดบ่ได้ เพราะว่า AI จับพี่น้อง ไปซื้อมาใส่ผสมกันกับแฟบนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เทลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง ปีกายยายธรบ่ฮู้หยัง ส่วน FC สิมาบอก หากล้ามาสามข้าวทั้งว่า 100 กว่ามัดพี่น้องค่ะ แบบนี้ดี ตะกี้ว่าซั่นต้มข้าวเนาะ เบิดข้าวเป็นสอบปุ๋ยพี่น้อง หลังจากนั้นเราปิดฝาแล้วเอาตะปูมาเจาะฝาขวด แล้วเราก็มาบีบข้างคันแทนาพี่น้อง บีบข้างคันแทนาเลย ฟองแฟบมันก็สิไหลออกไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ป้องกันบ่ให้น้องปูนามารบกวนข้าวของเฮาค่ะพี่น้อง ดีอีหลี เอาไปลองใช้เบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับนาทุ่งใดมีปูคือยายธร ถ้านาผู้ใดบ่มีกะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง